สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเรามีรถกระบะมาแนะนำค่ะ เป็นยี่ห้อ Nissan big-m ตอนเดียวค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง Z สิบหก นะคะ เครื่องเบนซิน เครื่องนิ่งมากนะคะ ขับไม่มีสะดุด สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ ดูจากพื้นกระบะได้เลยนะคะ สีแห้งๆเลยอะค่ะ ช่วงล่างดีมากนะคะ ขับดีไม่ร่อนไม่เซนะคะ ขับนิ่งๆ แคสซีสวยทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีผุไม่มีดามนะคะ แอร์ยังเย็นฉ่ำนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะคะ ภายในสวยสะอาดมากเลยนะคะ ตามในรูปเลยนะคะ เรือนไมล์หน้าปัดใช้ได้ทุกระบบนะคะ รถพร้อมใช้งานมากๆนะคะ คันนี้ขับทางไกลสบายหายห่วงแน่นอนนะคะ ล้อยางก็ยังดีทั้งสี่เส้นเลยนะคะ คันนี้ เอกสารเป็นเอกสารโอนลอยนะคะ เอกสารพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ เจ้าของแจ้งว่ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ถ้าใครสนใจลองโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หก ค่ะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ